หอเจี๊ยะ
วันนี้อยู่ที่หอปะปะมามาแถวลาดกระบังเหมือนกัน เช่นเคยเหมือนกับหออื่นๆในลาดกระบังไกลไกล ลึกลับซับซ้อนมองไปไกลๆไม่มีอะไรให้กินเลยก็เลยจะต้องมาทำอาหารให้น้องเขาทานหน่อยดีกว่านะคะ นี่อยู่กับน้องชื่อน้อง
ขนมปังค่ะ
ขนมปังอย่างกับรู้วันนี้เมนูที่ทำให้ทานเกี่ยวข้องกับขนมปังด้วย
ไม่รู้มาก่อนเลย
ไม่รู้มาก่อนเลย พี่ก็เพิ่งรู้เมื่อตะกี้นี้ และพี่ก็จะพูดเลยว่าเมนูนี้เนี่ย
ค่ะ
พี่บอกแบบนี้นะ ไม่เคยทำมาก่อนด้วย ไปเข้าไป แต่หอมสวยดีนะขนมปัง อุ้ยหอดี อุ้ยห้องใหญ่มาก ตายละหนังสืออาหารเยอะแยะ ให้ดูเดาจากหนังสือที่หนูอ่านเดาว่าหนูน่าจะเรียนวิชาแฟชั่นแน่เลย
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่เหรอ เรียนอะไรอะหนูเรียนเพราะว่ามีนะ
เรียนวิศวะค่ะ
วิศวะเหรอคะวิศวะสาขาไหน
วิศวะเคมีค่ะ
วิศวะเคมีปีไหนละโลก
จะขึ้นปีสามแล้วค่ะ
จะขึ้นปีสามไม่มาเรียนกับอะไรบ้างอะอยากรู้วิศวกวิศวกรรมเคมีอะถ้าวิทยาศาสตร์เคมีเพื่อนแบบเพื่อนแบบมีเรียนเรียนคณะวิทยาศาสตร์ที่เรียนแบบสาขาเคมีอย่างเงี้ยเขาก็จะเรียนอ่ะผสมอันนู้นอันนี้แบบแล้วเขาก็ไปทำงานโรงงานหมากฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย
ทำใช่ค่ะ ได้ผสมอย่างนั้นเหมือนกันเป็นเหมือนการจำลองเครื่องใหญ่ๆมาในของเล็กๆเงี้ยค่ะ
เหรอ อ่ะถ้ากลั่นน้ำมันอย่างงี้ต้องต้องทางหนูเครื่องเครื่องเครื่องจักรในการเหรอ
ก็จะมีเครื่องจำลอง ค่ะ
อุ้ยตายสนุกจังเลยอ่ะ
ไม่สนุกเลย
ถ้าไม่สนุกเหรอ มาพูดเรื่องของอาหารการกินดีกว่าตรงนี้นี่อยู่หอนี่มีอะไรกินบ้างอ่ะ
ต้องซื้อเข้ามาอย่างเดียวไม่ก็เดินออกไปอะไรเงี้ย
ต้องซื้อเข้ามา เหรอ
เซเว่นใกล้ๆอะไรเงี้ย
มีหน้าหนูถึงตุนอาหารไว้ค่อนข้างเยอะมากประหนึ่งว่าจะเกิดทุพพิกภัย
มันเดินออกไปก็ร้อนแล้วใช่ค่ะ
ลำบากใช่ไหมใช่ไหมแล้วพวกขนมเก๋ๆขนมญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้มีมั้งมาแถวนี้
ขนมญี่ปุ่นมีมีร้านอาหารญี่ปุ่นใช่
เหรอ แล้วก็มี Honey Toast ขายไหม
ไม่มีค่ะ
เออนั่นแหละวันวันนี้เดี๋ยวพี่ทำให้กิน
อุ้ยอยาก กินมากเลย
Honey Toast ใช่ไหม
แถวนี้หากินยากมากๆเลยค่ะได้
แน่นอนเอายังพร้อมยัง
พร้อมค่ะ
ไป พร้อมแล้วกับอุปกรณ์ของเรานะคะ เราจะทำ Honey Toast แบบชิบูย่าชิบูยายกันดีกว่านะคะ ก็ต้องมีขนมปังสิแม่คุณแม่ขนุนหนังนี่หั่นขนมปังให้ พี่แบบหน่อย
เอาหนามากไหมอะคะ
เอาหนามาก <laughs> หั่นครึ่งไปก่อนก็ได้
อ๋อ
อ่ะโอเคจากนั้นเราก็เอาขนมปังมาวางระหว่างที่รอนี้ถามเรื่องชีวิตในหอหน่อยดีกว่า
ค่ะ
ตอนนี้นี่เอ๊ะจริงๆบ้านบ้านอยู่แถวไหนคะ
บ้านอยู่กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะอยู่ดอนเมือง
ดอน ดอนเมืองในสนามบินเลย
อยู่ตรงฐานอากาศอะค่ะ
อ๋อตรงฝั่งสเอ่อสะพานใหม่
ฝั่งพหลโยธินใช่ค่ะ
ใช่ไหม อยู่บ้านนั้นทำอะไรบ้าง
อยู่บ้านทำอะไร
หรือไม่ทำอะไรเลยปกติ
ไม่ค่อยได้ทำ
หรือ
ถ้าช่วงนี้กลับไปก็กลับเสาร์อาทิตย์บางทีเหนื่อยๆก็นอนเราแป๊บๆก็ต้องกลับมาหออีกแล้ว
หรือเออเหมือนกันเลยแต่ว่าเนี่ย
ใช่ ก็อยู่บ้านก็ไม่ค่อยได้ทำอะไร
แล้วพอเราย้ายมาอยู่หอด้วยตัวเองอย่างนี้แบบต้องทำเองทุกอย่างไหมคะหรือก็ยังไม่ทำด้วยตัวเองให้พี่ทำทั้งหมดอีก
ใช่อะ ทำค่ะแรกๆนี่ฟิตมาก
เหรอ
ห้องน้ำล้างทุกอาทิตย์เลย
เหรอ
ใช่
ปัจจุบัน
จะปีหนึ่งแล้ว
<laughs> ราดน้ำผึ้ง เสร็จแล้วโอ้ยตายละ อยากกินอยากอยากแบบอยากชิมกันนะ
ทำไมบางร้านขนมปังมันก็แข็งแบบ
มันแล้วแต่อายุของขนมปังด้วยขนมปังที่เขามาทำ Honey Toast มันส่วนมากมันต้องเป็นขนมปังที่มีอายุเกินหนึ่งวันอะ
อืมไม่งั้นมัน
เพราะว่าคือ
มันจะได้แข็งแข็งนี้ใช่ไหม
ใช่ ขนมปังเนี่ยข้างในมันก็จะมีมันจะมีน้ำอ่ะเวลาไปไปอบไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะไอ้ทิ้งมาประมาณหนึ่งวันน่ะน้ำพวกนั้นมันจะระเหยขนมปังมันก็จะแข็งขึ้นฝรั่งอ่ะเขาก็จะเอาขนมปังพวกนั้นแหละมาทอดภาษาฝรั่งเศสเขาจะเรียกขนมปังเกินหนึ่งวันว่า pain perdu อันไหนชิมชิมชิม เฮ้ยมันก็อร่อยดีเหมือนกันเนาะ ค่ะอ่าโอเค ขอบคุณขนมปังด้วยที่วันนี้ให้มาบุกถึงหอเลย น้องๆ คนไหนที่อยากจะให้ไปทำอาหารให้กินที่หอนะคะอ่ะส่งเอ่อเรื่องราวของน้องนะคะ ความยากลำบากข้นแค้นว่าหอของน้องนั้นมันกันดารขนาดไหนส่งมาที่ Facebook แล้วก็ ไอ จี ของ Proteen ที วี นะคะ ว่างหรืออยากก็จะไปทำให้นะคะอ่าวันนี้ขอบคุณขนมปังนะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ